สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยกะ สิพาไปตามตัวเลขแม่ไล่เนาะค่ะ แม่ไล่เพิ่นมานั่ง เพิ่นมาส่งอยู่วัด ดงหน้าเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็มาไปเบิงไปส้มน้ำกันว่าแม่ไล่เพิ่นสิได้ ตัวใด มามามาตามแม่น้อยไปเบิงน้ำกันค่ะ
ส่งให้พ่ออยู่เนาะ แต่ว่าได้ลงเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นแบบว่ามันมีติดลิขสิทธิ์อืมม่วนกันว่าซั่นหาหกคนเว้ยนะ <laughs> ช่อง ยูทูบ บ่ได้ไปจักช่องก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้ก็เลยส่ง อ่าอ่าให้ค่ะอ่าเมื่อปู่ชีพขาวกับฟันธงวันนี้เขาอีกแล้วแม่
จ้า
งวดที่หกวันนี้ปู่ชีพขาวมันให้
ครับ
อ่าเพิ่นมาสิให้อ่าเขาทั้งบนทั้งล่างสันวันนี้เพิ่นก็ให้อ่ะปู่ชีพขาวให้ก็ อ่าสี่เจ็ดเก้าสามห้าและสี่แปด
เก้า
จ้าปู่ชีพขาวให้ค่ะ
เจ็ดแปด
แล้ววันนี้เขากุมารไข่ไข่อีกว่าเกียตัวเนี่ยเมื่อกี้นี่แกให้คิดสี่เกียรมันผาดมันออกหาเจ็ดเนาะ
ค่ะค่ะ
กับสองหาหนึ่งแต่ว่าคันผู้สลาดกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
แม่
ครับ
เออซื้อหาหนึ่งหาเจ็ดกันกับสิถืออยู่อันว่านี่กุมารไข่ให้ตัวตัวเดียวกันกับของปูชีพขาวแต่ว่าหึซับคนละตัว กุมารไข่ให้เจ็ดเก้าสี่กับแปดสี่ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าของปูชีพขาวงวดนี้เพิ่นว่าเขาอีกงวดที่หกเพิ่นสิให้อยู่ประมาณเก้างวดค่ะ เขามาแล้วหางวด
ครับ
อ่าแต่ว่างวดนี้ก็เดินทางมาดงนาเพิ่นญาสมอนเขางวดก่อนหกหนึ่งเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เลขของญาสมอนเพิ่นให้งวดก่อนเก้าสี่เจ็ดหกหนึ่งแล้วก็ อ่าเจ็ดศูนย์ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็สิให้เขาอีกคือกัน <laughs> เพราะว่าอยากให้อ่าได้สร้างวัดสร้างว่าสันเพิ่นน่าจะให้เขาอีกนั่นแต่ว่าของปู่ฤาษีอินดำเพิ่นบนปู่ไว้พุ่มอยู่นี่เพิ่นให้เก้างวด เขามาแล้วสองงวดจ้ะพ่อ
ครับ
ก็เหลืออีกอยู่เจ็ดงวด จังไดก็ให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็ให้ติดตาม แม่ไล่กับปู่ฤาษีอินดำอ่าสิได้มาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านเด้อค่ะได้มาสร้างวัดสร้างว่าซอยเพิ่นอ่าจังไดแม่ไล่ก็ขอฝากฝังช่อง YouTube ทุกๆช่อง <laughs> ที่ได้มาในวันนี้ไทยทำให้แม่ไล่ให้ได้เป็นสะพานบุญน้ำกันนะแม่เนาะ
ครับ
ให้คนได้เบิ่งให้คนได้มาสร้างมาแปลงซอยเพิ่นนะ
ค่ะ
ครับ
ให้วัดได้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมจังมามื้อนี้ย่าสมอนก็สิคักคือกัน <laughs> เออเพิ่นอยากล่องแล้วแต่ว่าบอกไว้แล้วย่าเดี๋ยวจะพึ่งเด้อ
ครับ
น่าใจฮ้อน
อืม
เออเราเป็นคนใจฮ้อนอีหลีนี่ย่าองค์เนี่ย ย่าสมอนนี่ว่าแต่มานี่ตึบๆอยากลงหรือคุยกับลูกกับหลานแล้วแต่ว่าหึงมุ่นเราไว้ว่า
ค่ะ
อ่าถ้าลงทีเดียวคืออันเนี้ยโลดเพราะว่าตอนนี้แม่ไร่ยังว่าท่านนี่พร้อมให้ ย่าเดี๋ยวพักไปก่อนมุ่นเราไว้นะแม่
ย่าอยากมาพานแล้ว
ย่าอยากมาผ่านแล้วคือเราใจฮ้อนไหม
เราอึดอัดเราอยากระบาย
นั่นละ แม่นอยากระบายอยากคุยกับลูกกับหลาน
ค่ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้แต่งขันอันบายสีกับผลไม้ก่อนสนอกทำพิธีก็เปิดเอียงกันเปิดปู่ฤาษีเสียอานองค์การผู้ทำพิธีก่อนค่ะ
ผู้ฤาษีเราได้ไปครับแม่ไร
ฤาษีได้มื้อนั้นที่ขันน้ำมนต์มือไม่ไล่บวงสรวงปู่ชีวขาวน่ะเพิ่นได้หนึ่งเจ็ดสี่กับห้าแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่กับห้า
อยู่ในขันน้ำมนต์
ครับ
จ้าแต่ว่าตอนที่ที่ที่เราสิมาเฮ็ดมื้อนี้เราอะสิเฮ็ดเอ่อ สีคำๆแน่เพิ่นว่ามันค่อยคิว
อืม
สามตัวเลยได้แม่เพิ่นเคยเฮ็ดขันน้ำมนต์เล่าน่ะ
โอ้มื้อนี้สิอยู่จนค่ำมันบ่ครับ
จ้าแม่นสิอยู่จนทำเพราะว่าแต่เฮ็ดตะเว้นหลายเพิ่นเพิ่นว่าอ่าปู่ย่าพลังเพิ่นอ่อน
อืม
อืมมันแพ้แสงน่ะนี่เพิ่นเพิ่นสิอาจอาจจะความตะกี้เคยอยู่ต้นคอนี่สิเอาย่ำขึ้นตลอดนะแม่ ที่ช่วงประมาณสองสามทุ่มเข้าตลอดเลยเลขต้นข้อน่ะ จ้า แล้วบัดนี้ก็เลยมาพักช่วงโควิดเนี่ยก็เลยว่าไอ้นี่แต่ว่าแม่ไล่ก็สิลงปู่กับยาทำพิธีนี่แล้วว่ายาก็สิมาผ่านหลังที่เกายาสมอน ยาสมอนหรือยาอมอนก็บ่รู้ <laughs> เพราะว่าบ่ได้ลงแล้วโดดแล้ว
แต่ อยู่ต้นตะเคียนจะเป็นย่าสมอนอยู่ อยู่รูปรูปปั้นนี่จะเป็นย่าอมอนเนาะค่ะจะมีสองย่าอยู่นี่ค่ะ
แมน แมนแมนแมน แมนแมนแมนยาสมอน จ้าแต่ว่ายาสมอนหนวดเมื่อกี้แล้วให้เก้าสี่เจ็ดหกหนึ่งเขาของเราเต็มๆเลยเด้
ค่ะ
เข้าตรงๆเลยเนาะแม่เนาะกับเจ็ดศูนย์แล้วให้งวดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราก็สิให้อีกคือเก่าสันนะว่าบัดนี้เลขเราเข้าแล้วเราดีใจเราอยากเห็นคุยกับลูกกับหลานไหม เห็นผู้ใดเราน้ำตาไหลออกน้ำตาไม่ได้นี่ออกไหมก็เลยเรารู้สึกว่าดีใจปลื้มใจไหม
อืม ดีใจลูกหลาน
เออแล้วแมนแมนแมนเห็นมาเราคือเลขเพิ่นเข้าเราบัดนี้เพิ่นอยากให้ลูกให้หลานได้มาสร้างซอยพระอาจารย์เนาะ
มีโชคค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออรู้สึกอ่ะคือคนเฮานี่ล่ะเวลาดีใจมากให้ลูกให้หลานมาหาก็ดีใจจังซี่นะ
ค่ะ
อืมจังไดก็ไม่ได้ขอฝากฟังเดี๋ยวอ่าก็ติดตามไม่ได้อีกเนาะไม่ได้ก็ติเตรียมบายสีกับผลไม้ถวายแล้วก็ล่ำล่ำเปิดพุ่มให้เพิ่นจ้ะ
ครับ ครับ
จ้าจ้าสาธุค่ะสาธุ
ครับ
นี่เราจะทำพิธีอยู่นี่
ครับ
จ้าทำพิธีอยู่นี่กันแม่ ล่ำเหมือนนี่เพิ่นก่อน
นี่ยังเครื่องขั้นได้ไปยำกระมับ
เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ได้รวยบ่เป็นตารวยก็ได้บ่เป็นตาหมานก็ให้หมานเด้อ เป็นมีหนี้มีสินก็ให้ให้ให้วิทย์
สาธ
ให้สวงใหุ้ใช้ให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือสอยเด้อปีใหม่นี้ให้ทุกคนแฟน เอฟ ซี ก็ได้สาธุ
สา
ให้ ให้น้ำลำไม่รวยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดทั้งหลายอย่ามากำมาไก่เด้อให้มีสุขมีลาภไป ให้ถือลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งให้ได้ผู้ละอย่างขี้ไรให้ได้ผู้ละใบไปอย่างขี้ไรบ่ได้เนาะ
สาธุ
ผู้ละใบผู้ละใบ ได้มันหมัน
รางวัลที่หนึ่งแมนมาคะคุณละใบนี่
แม่นแม่นรางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
ยังว่าเลี้ยวบางมองที่สั่งบนแล้วนี่เป็นเห็นไม่ไผเดี๋ยวแต่ละตัวซ่านี่พอเอ้ยแม่เอ้ย
มองเป็นตาสร้างมองสร้างโบสถ์ติ
ยังว่าเออมองเป็นตาสั่งมองสั่งบนแต่ละตัวซ่านี่จังไหนก็คอยครบเก้างวดเด้อของแต่ได้สองงวดนี่งวดสามนี่สิเข้านี่แหละ
สิให้เย็บตัวใดล่ะปู่
ฮะ
สิให้เย็บตัวใดคือให้
ก็จังว่าเดี๋ยวนั่งแล้วก่อนนี่แหละ
โอ้บ่ทันนั่งบ่ครับเดี๋ยวนี้
บ่ทันนั่งบ่ทันนั่ง
โอ้ครับ
บ่ทันนั่ง
เขาก็กินข้าวอิ่ม
ครับ
ก็เรียกว่าโอ้ยสาธุเด้อให้มันร่ำรวยสุผู้สุคนคัน คันยูทูบเบอร์บ่มีเงินเติมน้ำมันมันไปไสบ่ได้เด้จังว่าให้ได้ผู้ละใบผู้ละใบถือผู้ละใบสองใบพุ่นล่ะ
สา
มันก็สิได้มีเงินเติมน้ำน้ำมันไปเวลาไปถ่ายทำ
น้อม
อืมยังว่าทุกผู้ทุกคนทุกสำนักก็ขอให้เข้านำกันหมดเด้อเป็น ร่วมใจร่วมความสามัคคีกันแต่เฮาก็ได้พอได้สั่งวัดสั่งศาลาขุดน้ำบ่อก่อศาลาต่อยอดพุทธศาสนาให้ลูกหลานได้กราบไหว้ไป เพื่ออนุชนรุ่นหลังพุ่นละ ปู่ก็คนง่ายๆจังซี่ล่ะบ่ถือตนถือตัวดอกอยู่จังไดก็อยู่ได้น้ำลูกน้ำหลานบ่ได้ยากได้ซ่าจังเม็ด อืมจะไปเคียงไหลจะไปย่านไหลเอาพอดีพองามแม่เท่าก็ได้ อันเคียงไหลก็ขาดขันย่านไหลก็ตรงเลียงพอดีพองามมันย่างไปเสมาเสเป็นวาดงามงามอยู่ได้ปูวาเนาะ
งามอยู่
แต่ว่าวัดเพิ่นก็เป็นตาสร้างซอยเพิ่นนี่ดอกมองเขตวัดก็บ่ทันมีเดี๋ยวนี้ซ้ำกันกับอยู่ทุ่งนาเด้เดี๋ยวนี้ เนาะ
อ๋อค่ะไฟกับบ่มี
บ่มีหยังเขตแดนหยังว่า เออ เออเอากันเด้อสาธุสาธุให้อยู่ดีมีแรงเด้อเอาจังหน่อยจังหน่อยเนาะจังหน่อยจังหน่อยทำพิธีบัดนี้เอาอยู่ดีมีแรง เอาเด้อจังไดก็ได้โอ้ยลูกก็ลูกยากแล้วบัดนี้
ลกก็ลงยากมันเป็นน้ำ
เออ บ่มันมันสิถึงงวดที่สามที่สี่มันเลยลูกยาก
เออมันเปลี่ยนสีแล้วบ่
ก็สิถึงเรียก